4 วิธีช่วยให้ไฟหน้ารถของคุณสว่างกว่าเดิม 1. อัปเกรดหลอดไฟจากหลอดไฟฮาโลเจนเป็น LED ซึ่งมีความสว่างและให้แสงสีขาวมากกว่าหลอดฮาโลเจนที่ติดรถมา 2. ปรับองศาให้สูงขึ้น รถยนต์บางรุ่นนะคะ ถูกตั้งองศาความสว่างของไฟหน้ารถไว้ค่อนข้างต่ำทำให้มองเห็นถนนได้ไม่ไกลนัก หลายคนยังไม่รู้ว่าเราสามารถปรับองศาไฟหน้ารถได้โดยวิธีจากคู่มือที่ติดรถมาได้เลย เดี๋ยวจะทำคลิปสอนปรับตั้งไฟหน้าแบบละเอียดให้ดูกันอีกทีค่ะ 3. ขัดโคมไฟหน้ารถ รถที่ใช้งานเป็นเวลานานหรือระยะเวลาหลักแสนกิโลเมตร โคมไฟจะเริ่มหม่น ขุ่นมัวหรือเหลืองแบบนี้ อาจทำให้ไฟส่องออกมาได้ไม่สว่างเหมือนตอนซื้อรถมาใหม่ ลองขัดเองหรือใช้บริการตามร้านที่รับขัดโคมไฟหน้ารถก็ได้ค่ะ 4. เปลี่ยนฟิล์มกรองแสงให้เข้มน้อยลง เป็นอีกหนึ่งจุดที่ส่งผลต่อการขับรถตอนกลางคืน บางคนติดฟิล์มเข้มมาก ทำให้มองเห็นทางได้ไม่ชัด แนะนำใช้ฟิล์มที่ความเข้ม 40-60% จะช่วยให้มองเห็นทางได้ยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตาม และแชร์ไปเพื่อนดูกันด้วยนะคะ